ตัวนี้คือน้องคนสุดท้อง
นี่ รีวิวหน่อย
แล้วรถคันนี้พิเศษนะกูสั่งว่าเปิดไฟคือเปิดเอง
เหรอ
บ้า
เปิดไฟ
ถ้าแบตหมดครับ
โว้ย ขายขาย ขาย
ไอ้เหี้ย
ขายเลยสัตว์
ซื้อมาไม่ถึง3 วันขายแล้ว
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกูเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในการซื้อขายคันนี้เลยโกบอยคัทพ่อกูก็ขอเบอร์เจ้าของรถ
เออ
ครับ
สวัสดีครับผมโกบอยคัทนะครับนิกกี้โอ้โหเขาชอบมากเลยพี่
เออ
ถ้าลดให้100,000นะโอนเลย
โอนเลย
แล้วโกบอยเขาก็พูดมาคำหนึ่งเชื่อกูเถอะมึงซื้อไปเถอะมึงนั่งกับก้อยข้างหลังนะ
เอนอนสบาย
สบายสบายพอได้ยิ
โอน
นคำว่าก้อยรู้ตัวอีกทีกูขับกลับบ้านแล้ว
ครับ
แล้วมันไม่มีรถใช้
อื
ไอ้พูดตรงๆเลย
ม
เอาซื้อรถพี่ได้ไหม
อ๋อที่มึงกำลังบดมานี่คือ นี่มึงกำลังป้ายยากูใช่ไหมเหี้ย
บอยทีมึงจะเอาซีรีส์ 7กูซื้อให้มึงด้วย
มึงใช่มึงขับเองไอ้นี่มึงจะมาเอารถเมียกู
ใครขับคุณขับอยู่เนี่ย
สัตว์
คุณขับอยู่เนี่ย สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับมีหลายคนบอกว่าให้นิกกี้ช่วยรีวิวรถใหม่ที่เพิ่งซื้อหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยจะพา FC ครับมาดูรถใหม่ที่เพิ่งซื้อประมาณ2วันละ
มาขุดสมบัติของจันทพันธ์นี่ตระกูลจันทพันธ์เขา
จันทพันธ์ไม่มีสมบัติอะไรแล้วครับ บ้านลำบากมากเลยทุกคนเลย
เฮ้ย
ฮะ
คุณจะเปลี่ยนนามสกุลใหม่เหรอถ้าไม่ใช่จันทพันธ์
ไม่ได้รักพ่อ
รักพ่อ
คือยังไงก็ตามจันทพันธ์ยังก็ต้องอยู่
ก็คือสมบัติของคุณกับไอ้เมาส์แหละสองคน
ของผมคนเดียวเกี่ยวอะไรกับไอ้เมาอะ
ไอ้เมาส์ CLS
รถคุณ
ไม่ใช่ไอ้เมาส์ของไอ้เมาส์มัน
มันไม่มีเงินซื้อ
โอ้โหไอ้นี่รวยจะตาย
มันไม่มีเงินซื้อโกบอย
ลองจากนายน้อยก็มี นายไอ้นี่มันนายอะไรดิ
ไอ้เมาส์มันได้ YouTube เดือนเท่าไหร่
มึง
ฮะ
ได้ยูทูบเจออะไรตอนนี้
เดือนเท่าไหร่
เดือนแล้ว 6,600
เป็นกอบเป็นกำเนี่ย
เอาใหม่ 6,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
6,600 บาท
แล้วมึงอะไรมึงจะมาซื้อ CLS อะไร
ขอกูอยู่
ขอราคาพิเศษไอ้เหี้ยเมาส์มึงติดเวอร์ปะวะ
กูไม่ ตอนเนี้ยผม
โอ้เดี๋ยวมึงว่าน้องว่าไงนะ
ติดเวอร์
มึงช่วยไปดูข้างหลังเนี่ยปอนกับซีรีส์7นี่คือติดไอ้น้องมึงติดเวอร์
โอ้ย
ไม่ใช่เพราะซีรีส์ 7มีรถตู้อีกไม่โอเคเดี๋ยวบอกก่อน
ไม่รวมรถตู้อีกนะ
FC ตอนแรกเนี่ยรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือรถตู้เป็นหลัก
ครับ
ฮุนไดนะครับรักมากคันนี้ช่วยผมทำมาหากินนะครับแต่ขายนะเดี๋ยวขายจะบอกราคา
ครับ
รักมากแต่ขาย
แต่ขายเฮียไม่มีตังค์ช่วงนี้งาน cancel หมดแล้วเนี่ย
โควิด
พอดอะพอดยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
โควิด cancel หมดแล้ว พอสเนี่ยให้ชีวิตผมนะครับไทยแชร์โลมานตั้งแต่
ครับ
EP แรกทำให้ผมมีวันนี้
ครับ
ขายนะครับ DM มา
มึงไม่มีอะไรที่แบบเก็บไว้อนุสรณ์ชีวิตมึงบ้างเลยเหรอ
เก็บไว้คนเราอย่าไปยึดติด
นะอย่าไปยึดติดนะ
เมาจำไว้
ถ้ายึดติดคนเราถ้าจมไม่ลงนะชีวิตลำบาก
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ใช่ใช่
มีก็ซื้อไม่มีก็ขายไปขายแดก
ถ้าใครจะดูไทม์ไลน์คุณนิกกี้นะเทปแรกแชร์โลมาไม่ใช่พอร์ชคันนี้นะ
คันนี้เลย
ไม่ใใช่เป็นคันนู้น
ไม่
คันนี้แล้วมาริโอคันนี้เลย
คัน ไม่ใช
แล้
่
คันนี้
วคันก่อนหน้า
แชร์โลมาจากคันนี้เมื่อก่อนไม่คันนี้
อ๋อเหรอแล้วคันก่อนหน้าคุณไม่เคย
เคแมนไม่เคยถ่ายแชร์โลมา
ถ่ายเทลมาเหรอ
เคยถ่ายปะ
ไม่เคย
เอาเหรอนี่เปิดประเดิมเลย
แชร์โลมาเนี่ยเกิดจากคันนี้
อ่
อ๋
ซื้อมาแล้ว
า
อ
ก็ผ่อนไม่ไหว
อ่า
ผ่อนเดือนละ 200,000 ก็เลยต้องเอามาทำคอนเทนต์
ฮะ
อ่า
อ่า
นี่คือแชร์โลมาเลยแต่ปกติ คันนี้เนี่ยบอกก่อนอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ขอรีวิวรถทั้งหมดแล้วกันครับเพราะว่าไอ้พอร์ชคันนี้แต่งมา
ครับผม
500,000 กว่าบาท
ครับ
เท่าไหร่วะ 5-6 แสนอะ
เทคอาร์ตอะไหนจะแม็กอีกชุดแต่งอีก
โอ้เยอะ
มา
3-4
นะ
ดู
โอ้โหเฉพาะชุดแต่งก็ได้ 3-4 แสน
ทะเบียนแยกขายนะทะเบียนนะใครจะเอาบอก
20,000 20,000 20,000 ทะเบียน
ขายหมด 20,000 20,000 แม่
ไอ้เหี้ยโดนกูด้วยไอ้เหี้ยมึงจะยกอะไรมึงบอกก่อน
เฮีย เว้ย จะซื้อรถไอ้เฮียตังค์ไม่มีต้องมาลำบากกูอีก
โอ้ย
ทะเบียนขายได้เหรอทะเบียน
ฮะ
400,000ต้องมีอะทะเบียนแต่ตัวเนี้ยพมเนี่ยมันดีตรงไหนไหมเพิ่ม
ขอเพิ่ม
มันย่อมาจาก
พมคือเพิ่มมูลค่า
ใช่
นี่
แล้วเพิ่ม9ด้วยบวกกันได้9
มึงคิดเองกูว่าพมเนี่ย
พมเพิ่มมูลค่า
แต่จริงๆแล้วพมคือ
เพื่อเมีย
อ๋อเหรอ
เพื่อเมียหรือ
เพื่อเมีย
เพื่อเมียหรือเพิ่มเมีย
หรือว่าพ่อมึง
เพิ่ม เดี๋ยวกูถอยกับไอสัตว์เดี๋ยวมึงเตะกันในพี่น้องไอ้เหี้ย
เพื่อเมียหรือว่าพ่อมึง
แต่คันนี้เราบอกกันนะแต่งเทคอาร์ตทั้งคันของแท้นี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย
อ่ะมาดู ทั้งคัน โกบอยให้ผมเปลี่ยนตาแล้วมีคนบอกว่าเปลี่ยนทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฉพาะตานี่10,000 กว่าบาทนะมึงอย่าทำไปเล่นไปนิกกี้
เหรอ
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ย10,000 กว่าบาทนะมึง
จริงเหรอ
เฉพาะตาเนี่ยแต่งมานะครับเฉพาะตาเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็
เทคอาร์ตมีสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าก่อน
สเกิร์ต อันนี้สเกิร์ตรอบคัน
นี่ตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้ด้วย
โอ้ยนี่เปลี่ยนมาหมดเลย
มีสเกิร์ตมีตรงนี้นะครับ
สุดยอด
สเกิร์ตเนี่ยประมาณรอบคันนะแล้วก็ wing ข้างหลังนะให้ดู wing ข้างหลัง
300,000 กว่า
300,000 กว่าบาท แล้วก็ล้อขอบที่เบ็ด
ล้อ21นะครับ
โหล้อนี่ก็เปลี่ยนอ่ะ
แล้วยางใหม่กิ๊กๆเลย
สั่งจากเยอรมันล้อเนี่ยขอบที่เบ็ด บีออโต้เฮาส์เขาลดให้เหลือประมาณเกือบ 200,000
ใช่แต่ง
โอ้โห
แล้ว
แต่งกับเกินอยู่แล้ว
ก็ยางอีก4ล้อประมาณ 60,000 70,000
โอ้โหนี่แค่ชุดแต่งแม่งก็รถคันนึงแล้วเนี่ย
ครับ
600,000 บาท
ใช่
รถคันนึงแล้วนะ
คือ มันเคยคุยกับโกบอยว่าโกไหนๆแต่งแล้วขอแต่งให้เต็มเหนียวหน่อย
ให้สุดเลย
อ๋อเอาให้สุดเลย
พอแต่งเสร็จปุ๊บเงินหมดปุ๊บประกาศขายเลย
อันนี้นะครับทั้งคันนะครับ
นี่สเกิร์ตข้างนี่นิกกี้ให้ดูก่อนสเกิร์ตข้าง
ให้ดู โคตรใหม่
ตัวนี้นะครับมีสเกิร์ต้นะครับแม็กก็ลายใหม่ล่าสัตว์เลย
โอ ย
ล่าสุด
ล่าสุด
ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยคือสีเดิมๆเลยนะครับเดิมๆก็จะมีรอยก็จะมีอยู่นิดเดียวคือสีใช่นี่เดิมๆเลยเนาะ
คันนี้ขายคันนี้ขายไม่ลงรักมาก
ก็ถ้า7 ล้าน
ก็ DM โกบอย ไม่ต้อง7 ล้าน 6 ล้าน 8เอาไปเลย
6 ล้านบาทปล่อยแล้ว
รักมัน
คือมันทำเงินในนิกกี้ครับแล้วก็ใครสนใจขายจริงเปล่าวะ
6 ล้าน 8เดี๋ยวกูแชร์โลให้เลยมาเอาไปเลย
คันนี้ข้อเสียอย่างเดียวกุญแจมีดอกเดียว
ดอกเดียว
บอกไว้ก่อน
เจ้าของเก่าเขาให้มาดอกหนึ่งแต่ผ่อนหมดแล้วนะคันนี้ผ่อนหมดแล้ว
ครับผ่อนหมดแล้วเป็นไทยแล้วคันนี้นะครับ
ผ่อนหมดแล้วครับ ผ่อนหมดแล้วนะครับตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลย
ภายในกิ๊บมากเพราะภายในเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ไปยุ่งอะไร
ไปทำมาแล้ว
ขับน้อยด้วยไม่ก็ขับน้อยไม่ค่อย
เลย
ไม่
ได้ขับ
แค่ 30,000 เองคันนี้มีแค่นี้คันนี้มีใช้แค่นี้บอกเลยว่าพอร์ต911คันนี้มีเชโลมา
มันทองหล่อแค่นี้ แค่นี้เอง
กลับไปเที่ยวเดโม
แค่นี้ชีวิต
สองอย่าง
ด็อกเตอร์เฟสเอ็มคอเทียวนอยู่แค่เนี้ย
แค่นี้ ชีวิตมันแค่นี้เอง
911ไอ้นี่คาเรล่าโฟ
ครับ
ขับ4นะครับ
สวยสภาพกิ๊บ
ขึ้นเบอร์ไอ้บัฟให้ไหม
ขึ้นเบอร์บัฟไปเลย
ID อะไร
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวขึ้นไป
ID อะไรติดต่อมา add มานะครับ
ตัวนี้คือน้องนุชคนสุดท้องอย่าเพิ่งฉีดคุยก่อนมึงจะรีบไปไหน
นี่ รีวิวหน่อย
ไม่จะโชว์รถเคลือบแก้วมาแล้ว
เมื่อกี้ อ๋อ
แล้วรถคันนี้พิเศษนะกูสั่งว่าเปิดไฟคือเปิดเอง
เหรอ
บ้า
เปิดไฟ
ถ้าแบบหมดครับ
โอ้ย ขาย
ไอ้เหี้ย
เลยสัตว์
ซื้อมาไม่ถึง3 วันขายแล้ว
ขายไอ้เหี้ยก็บอกให้เปิดไฟไม่เปิดอะคันนี้นี่คือซื้อแบบงงมากนะจริงๆแล้วเนี่ยไปถ่ายงานกันเลิก4
ที่ 3 วัน ครับ
โมงเย็นแต่ต้องไปถ่ายงานต่อแต่ว่าสรุปว่าอีกที่หนึ่งเราถ่ายไม่ทัน
อืม ครับ
ก็เลยเลิกเร็วกว่าปกติพอเลิกปุ๊บโกบอยคัทบอกว่าไปดูรถกันไหมน้อง
เริ่มแล้ว
กูก็แล้วแต่โกบอยกูก็
มาแล้ว
ยังไงก็ได้เพราะว่าพี่โต้งขับรถกูว่าโอเคโกบอยเขาก็พาไปดู
ตามใจ แต่ว่าด้านมันร้อนมันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้าไปหมดทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีกติใจก็ตามใจโกบอย
ก็ตามใจโกบอยเพราะวันนั้นแม่งเหนื่อยมากเขาก็เลยพาไปดูคันนี้
ครับ
BMW Series 7
740
740 Li ปี 2018 วิ่งน้อยด้วยวิ่งมา
อุ้ย
30,000
60,000
อ๋อ 60,000
60,000 วิ่งมา 60,000 ก็จริงๆราคาตลาดคันนี้ผมเห็น
ครับ
เขาขายกันประมาณสัก
3 ล้าน 3
2 3 ล้านมั่ง 2 ล้าน 9 2 ล้าน 8อะไรเงี้ยครับแต่คันนี้ขายถูกกว่าที่อื่น
ครับ
คันนี้ขาย2 ล้าน 7คันนี้ก็สวยดีแต่ว่าแววตาโกบอยตอนดูเนี่ยโอ้โหเฮียมึง
เหรอ
ตานี่เป็นประกายเลย
บิ้วจัดๆเลยเหรอ
โอ้โหสวยมาก
ชอบมากอยากได้มาก
สวยมาก
ไม่แต่ด้านในมันสวยแบบเหมือนยานอวกาศเลยนะเว้ย
เดี๋ยวจะพารีวิวเดี๋ยวให้เมาส์นั่งกับกูข้างหลังแล้วก็โกบอยขับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวหน่อยไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกูเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในการซื้อขายคันนี้เลยผมก็ยืนดูอย่างเงี้ยผมก็ยืนดู
ลองดู
นิ่งมากนายน้อยกูนิ่งมาก
ผมยืนดูอย่างนี้เลยแต่โกบอยอ่ะเข้าไปลองสตาร์ทเข้าไปลองนั่งเข้าไปอะไรปุ๊บขอเบอร์เจ้าของหน่อย
เออ เออ
พอคุยกับเจ้าของสวัสดีครับ ผมโกบอยคัทนะครับ
ครับ
พอดีมาดูรถนะครับแล้วน้องนิกกี้อ่ะเขาชอบกูนิ่งๆอยู่เพราะว่ากูคิดอยู่ว่าจำเป็นไหม
ครับ อ๋อ
สำหรับกูแต่ว่าถามว่าอยากได้ไหมชอบ
ครับ
ชอบ
อยากได้ไหมอยากแต่ว่าตังค์ไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยอยากซื้อเพราะว่าเปลืองตังค์โกบอยคัทพ่อกูก็เข้าไปลองนะครับไปลองเล่นนู่นเล่นนี่
อยาก กูนั่งคนแรกเลยสัตว์
สตาร์ทรถ นั่งคนแรกเลยสตาร์ทรถนะครับทำนู่นทำนี่ปุ๊บขอเบอร์เจ้าของรถ
ครับ
สวัสดีครับผมโกบอยคัทนะครับพอดีผมมาดูรถให้ลูกผมนะครับ
ครับ
นิกกี้โอ้โหเขาชอบมากเลยพี่
แล้ว
ไอ้นิกกี้ที่ยืนเนี่ย
ไอ้ตัวชอบ ไม่ได้พูดตั้งแต่
กูไม่ได้ลองเหี้ยอะไรกับรถคันนี้เลยผมยืนมองแค่นี้ แล้วโกบอยโอ้โหนะครับน้องนิกกี้ลูกผมเนี่ยเขาชอบมากเลยนะเขาอยากซื้อไปถ่าย YouTube เขาอะ
เออ
ถ้าลดให้100,000นะ
โอนเลย
โอนเลย
ไอ้เหี้ยเขาก็เอาสิ
บ้าจี้รถด้วย
แล้วโกบอยเขาก็พูดมาคำหนึ่งเชื่อกูเถอะ มึงซื้อไปเถอะก้อยตัวเล็ก
น้องก้อยตัวเล็กนั่งสบายๆ
ก้อยตัวเล็กนะให้โต้งขับนะมึงนั่งกับก้อยข้างหลังนะ
เอนนอนสบาย
สบายสบายเดี๋ยวพาไปดู
พอมึงได้ยินคำว่าก้อยมึงก็พึบไอ้เหี้ยโอน
พอได้ยินคำว่าก้อยรู้ตัวอีกทีกูขับกลับบ้านแล้ว
ครับ โอ้ยนายน้อยซีรีส์7เลยเหรอ
อยากให้ก้อยนั่งสบายๆครับ
โอ้ยคุณก้อยอิจฉาคุณ
ก็เลยแบบพาก้อยไปเรียนกอล์ฟตอนกลางวันตอนเย็นพาก้อยไปตรวจ
ครับ ครับ
โควิดก็คือโอเค
เขาไปกัน3 คน
ก็จำคำที่โกบอยบอกว่าโอเคให้โต้งขับ
ครับ
คือให้โต้งขับ แล้วก้อยนั่งตัวเล็ก
สบายสบาย
สบายสบายเอนเบาะแล้วหลับไป
แล้วไง
ภาพที่กูจำก็คือกูพยายามเอนเบาะให้ก้อยให้นอนสบายสบายก้อยก็เอน
แล้วก้อยบอกว่า
พี่นอนไม่หลับรถตู้สบายกว่า
อยู่กับมันเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไปรถตู้เดี๋ยวคันรถตู้คันหนึ่ง คันนี้27ท้วนนะครับวิ่ง 60,000 มี BSI อยู่
ครับ
นะครับประกันชั้นหนึ่งยังเหลือ ยางเพิ่งเปลี่ยนในประวัติ เช็คไปแล้วไม่เคยชน
ครับ
นะครับมีรอยเฉียวนิดเดียวหน้านิดเดียว
เดียว นอกนั้นก็กิ๊บหมดเลย
เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ6 ล้าน 8แล้วไอ้เฮียใครมาคอมเมนต์บอกแพงแพงไม่ต้องคอมเมนต์ไอ้สัตว์
ครับ
<laughs> กูขายแพงกูกำไรนิดนึง รถตู้มา
รถตู้นี่ตัวนี้เป็นฮุนได H1 ป่ะ
VIP
H1 ป่ะ
H1 ทะเบียน
VIP
69 แยกขาย
เอาทะเบียนไม่รวมอีกเหรอ
ไม่รวมสิไม่รวมสิ
ขายเท่าไหร่ตัวนี้ขายล่ะซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา800,000ประมาณ850,000น่าจะ2 ปีกว่าแล้ว
แต่ตัวนี้แต่ง VIP หมดเลยนะ
แต่ง VIP ครับ
เบาะนั่งสบายมาก
ใช่
2014 ใช่ไหมครับโอ้ยยัง
โอ้ 700,000 กว่า
เขาขายกัน 700,000
โอ้ย
นะ
กว่า
700,000 กว่า
ขายกัน700,000 กว่า
คุณราคายังไม่ตกเลย
ปล่อยอะไร
600,000เอาไป
หุย
ฮมนี่ย่อมาจาก
9
home นะ
เอาอีกแล้ว
คือไปที่ home ไปที่บ้าน69
ไม่ใช่ฮอมอ กูบอกดิ
เท่มากเลยนะ69อ่ะ
บอกสบายมีทีวีครบ
ครับ
โอเคคันนี้ขายหมดแต่เดี๋ยวจะพาไปรีวิวรถใหม่แล้วกัน
มา
โอเค
เดี๋ยวจะนะครับจำลองว่าสาเหตุที่ซื้อมาเพราะอะไรนะครับประตูเป็นประตูดูดนะน้อง
ครับ ดูดนะดูด
โอ้เดี๋ยวลองผมขอลองอีกที ผมไม่เคยชินไง
กูก็ไม่ชินกูก็บิดแรงตลอดเลยคันนี้นะครับความพิเศษเนี่ยคือ จริงๆอะเราอะนี่เรามีปุ่มนี่ไว้แต่กูผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลยมันมีปุ่มที่แบบเรานั่งข้างหลังใช่ไหมครับอย่างนี้แล้วก็
เออฮะ ครับ
เราก็ เอานี่ออกมานะ
เฮ้ยเป็นแท็บเล็ตเหรอ
แท็บเล็ตแล้วก็สามารถควบคุมทุกอย่างในรถจะปิดม่าน
อุ้ย
ครับ
จะเปลี่ยนไฟจะเปลี่ยนเพลงจะฟังเพลงจะบังแสงจะ
เจ๋งว่ะ สุดยอด
อ่า
แบบ
เฮ้ยเจ๋งมากนะ
ข้อมูลการขับขี่ตั้งค่าก็คือจากแท็บเล็ตแค่เครื่องเดียวในซีรีส์7นะครับแต่ทำไม่เป็นนะโกบอย
ใช่ครับ อ่าฮะ
ผมทำไม่ได้อ่ะ
รถก็คุณเอามาแค่วันเดียว
วันนี้เพิ่งวันนี้วันที่2แล้วก็มีจอนะครับ
ใช่
จอ2จอนะครับเป็นแท็บเล็ตนะครับ
โอ้ยดูหนังดูแล้วได้นะเนี่ย
ด้านหลังเนี่ยก็คือความฝันเลยก็คืออยากนั่งสบายๆกับก้อยอย่างนี้แหละ
ใช่เมา เออ
เฮ้ยสบาย
เวลาไปทำงานด้วยกันอ่ะ
เฮ้ยสบายสบาย
เลยมาก
ชอบใช่ถ้าคุณขับเองคุณขับคันนี้ไปได้ไง
ใช่ขับรถไปเวิร์กพอยต์ขับรถไป
ใช่ถูกต้อง
ถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายรายการอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดขับพอร์ตมันอันหนึ่งคือมันเปลืองรถสองคือมันดูขี้อวดด้วยกูบอย
บางทีทางมันไม่ใช่ทางแบบปกติทางมันสมบุกสมบันคุณก็ขับเข้าไป
ใช่น้องใช่จริงๆนี่เรื่องจริง
ก็ไม่ได้นะ จริงๆนะ
ก็เลยแบบ
แบบคุณจะขับไปรังสิตคลองนู่นคลองนี่ไม่ได้นะ
ใช่ถ้ารังสิตคลอง5คลอง
เออ
ไม่ได้นะ
6อะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้ว
บาง
ล้อมแตกหมดนะ
ทีถ้าแบบซอยแบบพื้นที่ยังไม่นั่นอ่ะ
ใช่มันก็มีบางพื้นที่ยังเป็นอยู่
แต่ถ้าคันนี้อะไรเงี้ยครับก็ผมว่ามันก็โอเคนั่งข้างหลังกันสบาย
ผม อยากลองนวดอะเห็นบอกว่านวดได้นะ
นวดได้นวดได้
ไหนๆนวดกดนวดยังไง
มันมีปุ่มนวดอยู่แต่จริงมันกดจากแท็บเล็ตก็ได้แต่มันกดตรงนี้มันมีปุ่มนวดอ่ะมึงก็นวดนอนนวดไปแล้วก็เลื่อนเบาะขอซื้อกาแฟหน่อยครับลูกพี่
นายน้อยกินอะไรครับเดี๋ยวผมซื้อแล้วคุณก็รีวิวรถไปเลย
เอา
โอ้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  อ๋อนึกว่าน่ารัก
เอาโคบู
รุ่นกูอะตัวเนี้ย
โคบูโคบู
มึงต้องให้กู โคโบคุณเมาอะไรครับคุณเมาครับ
โคบูแก้วใหญ่ครับไม่เอาวันนั้น
ไม่เป็นไรผมกินกับนิกกี้ก็ได้ครับ
เอาไปสิเดี๋ยวก็แย่งกูอีกเมา
ไม่เป็นไรกินนิดเดียว
มึงก็ชอบแย่งกูอะ
นิดเดียวนะ
ไม่เอาสั่งเลย
ผมกินนิดเดียว
เป็นเหี้ยอะไรไม่ยอมสั่งแล้วก็แย่งกูอีก สั่งเลย
มึงซื้อแบบเป็นช็อตได้ไหมเอามาเดี๋ยวกูซื้อให้
เอา
อีเหี้ย
มัทฉะก็ได้ครับโกขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยนี่ชอบไม่เอาแล้วก็ไม่แย่งกูอีก
เออ
เอาอะไรเมียงเปล่า
ไม่เป็นไร
เหรอ
เมียมึงเอาอะไร
ไม่เป็นไรครับปล่อยไม่กินครับ
โอเคครับผม
เนี่ยเดี๋ยวพามาดูนะครับ
อ่ะคุณคุยนะ
มันยังไม่นวดเลย
นวดปะ
ไม่นวด
มันจริงมันทำได้แต่ผมเล่นไม่เป็น FC
เดี๋ยวนะ
เพิ่งซื้อมาเล่นไม่เป็น
มันนวดยังไงวะ เดี๋ยวนะ
มันกดปุ่มนวดได้แต่ว่าเล่นไม่เป็นเว้ยความเจ๋งอะตอนแรกผม แป๊บนึงนะ มันเปิดเพลงใช่ไหมเมาส์มันเปิดเพลงแล้วก็ใช้นิ้วเบาเสียงเพลงได้แต่กูก็
ใช้นิ้วแบบเหมือนกับมึงเป็นเจไดอ่ะไอ้มีพลังจิตอย่างงี้เหรอไหนมึงลองดิ เปิดดังก่อน
ดูนะ
สมมุติมันดังไปดังไป
ยังไง เอาเหี้ย
อ๋อ อ๋อหมุนด้านซ้ายจะว่าเฮ้ยเจ๋งนะ
แต่ตอนแรกอะผมมาซื้อ เพราะไอเนี่ยกูก็ว้าวไงเพราะไม่ค่อยได้รู้เรื่องรถรุ่นใหม่กูก็ว้าวสรุปว่าทำได้ทุกรุ่น
ว้าว พี่ทีมงานบอกว่าไอ้เหี้ย
ซีรีส์3มันทำได้
ซีรีส์3ซีรีส์5ทำได้หมด
ทำได้หมด
รุ่นใหม่ๆทำได้หมดแล้ว
ตอนแรกนึกว่าทำได้เฉพาะซีรีส์7จริงๆคันนี้ก็ชอบครับนั่งสบาย
โอ้ยชอบผมชอบมากนะผมชอบเลย
ชอบไหม
มันนั่งสบายมากเฮ้ยนวดแล้วนวดแล้ว
นวดแล้ว
นวดแล้ว
มันนั่งสบายมึงเอนได้เลยเอนเบาะแบบ
นวดแล้วนวดแล้ว
สบายจัดเลยอะ
แล้วอันนี้เอาขึ้นได้สมมติว่านั่ง3คนก็นั่งได้
ก็เนี่ยวันที่กูแบบว่าอ้าวที่ก้อยบอกว่านั่งรถตู้สบายกว่าเขานั่งไงไหมเขานอนไม่หลับก็ต้องนี่
ดัน
ก็เก็บ
เอาไอ้นี่อันนี้ออกมา ดันขึ้นเก็บได้
มันเก็บได้ปึ๊บไอ้เมาส์น่าสงสาร FC คือมันมีรถคันเดียวก็คือมินิคูเปอร์
ใช่มินิคันที่แมน
นะ มีมินิคันที่แมนแล้วก็มินิซ่อมบ่อยใช่ป่ะ
ซ่อมบ่อย
มินิไอ้เมาส์ซ่อมบ่อยมาก
โอ้ย แล้วผมอ่ะ
มึงมีงานในวงการบ้างไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีเลยเยอะยิ่งโควิดมานี่คือแบบหนักกว่าเดิมอีก หนักแล้วหนักกว่าเดิมด้วยกูบอยมาเดี๋ยวมึงช่วยพูดนะ
โกบอยไหนๆระหว่างนี้เราสัมภาษณ์
โอ้โหคนมองกันเต็มหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ขับซีรีส์7มา เอ้ยบอยเอ้ย
เนี่ยโกบอยตอนนั้นที่นอนอ่ะโกบอยครับเนี่ย
ครับ
นอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ที่พาน้องก้อยไปเรียนคอมอ่ะเขาอยากให้เขาหลับไง
อ่ะ อ่ะ อ่า
เขานั่งไม่หลับก็ต้องเอาขึ้นไง แล้วก็นอนนอน
เขานอนอย่างเงี้ย โอ้ยอุตส่าห์ซื้อมา
กูอุตส่าห์อยากให้นอน โกบอย
ไอ้ไอ้เหี้ยมึง ไม่ใช่หรอกคือมึงนอนได้แต่ว่าน้องก้อยเขาอ้อนคุณไง
เอาเหรออ๋อเขาอ้อน
เออเขาอ้อนคุณ
โกบอยทำรายการที่ไหนโชเฟอร์ที่รักนี่คุณเป็นพิธีกรหน่อยไปไหนครับนายอะไรเงี้ย
ได้ครับ
เออโชเฟอร์ที่รักเหรอ
เฮ้ยแล้วโชเฟอร์อะไรกินซาบักวะ
นายครับไปไหนครับนายครับ
กลับที่เดิม
ก็คือวนมาซื้อตาบัค
ครับด้วยสิครับด้วยสิฟังอ่ะ
ชีวิต เขาโคตรสบายเลยนะ
โกบอยครับ
ครับผมท่านครับ
หนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็คือผมพูดแล้วคุณไม่ครับอ่ะ
อ๋อครับ
เปิดยังไงครับ
เออนายครับไม่ทราบน้องนายเนี่ยมันไปแดกที่ไหนมา
ไม่น่าสงสารเล่าประวัติให้กูบอยฟังนี่ไอ้เหี้ยคือมึงเป็นอ่ะให้ FC ฟังด้วยเลยคือมึงตอนนั้นคือมึงเข้าวงการจากเป็นน้องใหม่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ อืม
ใช่
แล้วก็
มึงจะให้เริ่มตั้งแต่กูอายุ15เลยเหรอ
โอ้ย
เมื่อไหร่มันจะจบละมึง
กูว่าขับ 10 รอบกูว่าเรื่องมึงก็ยังไม่น่าจะจบหรอกกูดูทรงแล้ว
ขัดกูทำไม ฮะมึงขัดกูทำไมไอ้เหี้ยเข้าเรื่องให้ควย
อ่ะ เริ่ม โอเค
<laughs> เออเอาต่อต่อ
รีบบอกให้กูบิ้วให้
อืม
ผมเริ่มต้นจากเข้าวงการเนี่ยก็คือเล่นน้องใหม่ใช่ไหมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ พอเล่นน้องใหม่เสร็จก็ไปร้องเพลง
อืม ครับ
น้องใหม่ตอนนั้นได้ตอนเท่าไหร่หมื่น
7,000
น้องกูยังเล่าไม่เสร็จเลยมึงรีบยูเทิร์นทำไมวะ
ถูกต้องครับ ไอ้สัตว์ คือถ้ากูไม่รีบยูเทิร์นนะกูดูแล้วเกน้ำมันมันตกเยอะ
ไม่เขาบอกมันน่าสงสารนะเพราะตอนนั้นบ้านผมลำบากนะ
เออเออเออ เออ
นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะพ่อเลิกกับแม่
อ่า
ใช่ไหมครับพ่อก็ไปอยู่เชียงใหม่
อืม แม่
แม่ก็เลี้ยงผมอยู่กรุงเทพแต่แม่เขาก็ไม่ได้มีงานทำอะเนอะ
ครับ เออฮะ
แต่เขาก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงอะที่เขาเคยทำงานก็มาเลี้ยงพวกผมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ตอนแรกความฝันของบ้านผมอะก็คืออยากให้พี่ชายคนโตเป็นโปรกอล์ฟ
ใช่
อ๋อ
เพื่อที่จะได้เลี้ยงทุกคนได้
เป็นโปรแบบไป
อ่าฮะ
เป็นโปรเป็น
แข่งเป็นไทยไทเกอร์วูดเลยอย่างนั้น
ครับ
ความฝันคืออย่างนั้นแหละ
ณตอนนั้นอ่ะไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่เอาอะไรเลย
เออ
ณตอนนั้นนะคือผมก็กะเลวราช
มันไม่เอาอะไรเลยจริง
เออ
พูดตามตรงไอ้เมาส์ก็ดีหน่อยเพราะมันหล่อ
อืม เออ
มันก็ได้เป็นดาราอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพี่ชายผมก็ไม่เอาเว้ยเข้าใจคำว่าคนไม่เอาปะ
เออ คนไม่ชอบนะคน
กูไม่อยากเป็นอ่ะ
คนมันมีเวของมันเว้ยพอถึง
เออ
กูไม่อยากเป็นอ่ะพอกูไม่อยากเป็นเล่าจะไปฝืนมันได้ยังไงอ่ะโกบอยถูก
เวลา
อืมอืม
ไหมพอไอ้เหี้ยเงินทั้งบ้านจะหมดแล้วนะ
เหรอ
เงินทั้งบ้านจะหมดแล้วโกบอยครับเพราะว่าแม่ไม่ทำงานมันตั้งหลายปีตั้งแต่ย้ายมาจากนครศรีอะ
อืม
มากรุงเทพแบบไม่เคยทำงานเลยนะแล้วก็ใช้เงินที่มีอยู่ซื้อบ้านหลังเล็กๆก็ที่อยู่ที่แมวอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่
รถเนี่ยไม่เคยได้ซื้อใหม่เลยรถนี่คือแบบเก่าติดแก๊ส
เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องเจด้วยเหรอ
เปลี่ยนเครื่อง J Volvo ไอ้เมาส์ก็คือเป็นรายได้แรกนะบอยแล้วทีนี้มันก็เข้าวงการแล้วโชคดีมันเป็น
เออ
BOY
ครับ
BOY นะสมัยก่อนที่หลายคนคิดว่าดังมากได้เงินเยอะมากไปถ่ายแบบที่ได้ตังค์เท่าไหร่
ครับ
500
ฮะ
จริง500 บาทแล้วมันก็เลยมาถามผมว่าตอนนั้นนะมันจะไปอยู่กับใครดี
เออ
ใช่
ผมก็เลยพูดกับมันว่ามึงไม่ต้องอยู่กับใคร
เออ
มึงอยู่กับกู
อืม
ใช่
อยู่กูนี่แหละ
ใช่
ตอนนี้นี่คือผมตามพี่นิกกี้อย่างเดียวนะพี่นิกกี้ให้ทำอะไรผมทำทุกอย่าง
คือเมื่อก่อนไอ้เมามันดื้อไอ้เมามันตามใจเมีย
ใช่
อืม
มันตามใจเมียแล้วชีวิตมันน่าสงสารคือมันเก็บเงินได้กี่บาทอ่ะ พูดกับไอ้ซิมตรงนั้นมันเก็บเงินได้กี่บาทอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเราจะมีแบบพี่คนนึงที่แบบ ยืมเงินเราไป
ครับ
เออ
บริหารธุรกิจเขา
ใช
อื่ม
แล้วเขาก็จะให้แบบ เขาเรียกว่าดอกเบี้ย
ครับ
ประมาณนั้น
กับเราอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้เมาส์อ่ะมีเงินกี่บาทอ่ะ ไปให้เขาหมด
ทุ่มหมดเลย
ไม่คืออย่างนี้คือผมอ่ะก็ เอาไปลงทุนกับเขาด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็อยากจะให้แฟนเนี่ยมี
ไอ้เมาส์รักแฟน
รายได้ด้วย
รายได้เออ
เพราะว่าปอยไม่ทำงาน
ผมก็เอาไปให้ด้วยเพื่อให้ปอยจะได้มีเงินด้วยไง
2.7 ล้านกูบอย
เออ
2.7 ล้าน
2 ล้านกว่าเมา
2.7 ล้านเอาเงินมันเองล้านเจ็ดไปลงทุนใช่
2.7 ล้าน
โอ
ใช่
ไหมฮะ
้
ล้านหนึ่งให้เมียเพื่อที่จะให้เขาปันผลให้เมียมันทุกเดือนให้มีเงินใช้
ใช
เออ่
สรุปว่า เขาธุรกิจเจ๊งไง
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยไปหมด
ใช่
โกบอย
โอ้โหแล้ว
อืม
2.7 ล้าน
ทำไงแล้วเงินแล้วเขารู้ไหมเนี่ยว่ามึงลำบากเงินก้อน
รู้
สุดท้ายในชีวิตมึงได้เมาส์
เขารู้ว่าลำบาก หมดตัวไอ้เหี้ยผมด่ามันตลอดว่าไอ้เหี้ยคนเราอะมึงต้อง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองไอ้สัตว์มึงอย่าไปพึ่งคนอื่นไอ้
อืม
อืม
เหี้ย
อืม
ถูกไหมล่ะคือพึ่งได้ก็จริงแต่ว่าถ้าจะพึ่งตลอดชีวิตอะไม่มีทางได้
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครูบอย
ไม่มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ
อืม โอ้แต่มึงบทเรียนแพงมากนะเมาส์นะ
จริงไหม บทเรียนเออ
หมดตัว หมดตัวอะไรมาหมดตัว
เฮ้ยทุกคนใช้คำว่าหมดตัวจริงๆนะ
หมดเลย
หมดตัวเอามึงหมดตัวจริงไหม
หมดตัวจริง
ไม่แล้วเขารู้ไหมอ่ะพี่รุ่นพี่เขารู้ไหมเขารู้ว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต
หมดตัวจริง เขา
แล้วเมาส์หมดตัวเลยเมาส์ไม่มี
เขาก็หมดเหมือนกันไง
เขาก็หมดไอ้เหี้ย
อ๋อ
เขาก็หมดเราก็หมดนะ
เขาก็หมด
เนี่ย
อ่า
เขาก็หมดอ่ะ
อืม
เขาจะไปกับบอลแต่ผมอ่ะผมยังรู้ทางหนีทีได้ไง
เออ
ตอนนั้นอ่ะผมก็ยังไปเอาพอร์ตมาก่อนไง
เออเออเออ
อ่านิกกี้เอ
ใช่ไหมล่ะผมก็เลยไปซื้อพอร์ตเขา
เออเออยังได้รถพอร์ตอยู่
มาก่อนไงแต่ไอ้เหี้ยเมาส์อ่ะ
ใช่
เออ
หมดตัวแล้วตอนแรกอ่ะมันเล็งว่ามันจะซื้อตอนนั้นอ่ะมันจะซื้อซีคูเป้
หมดจริง ครับ
ถูกไหมครับเพราะ
อืม
เออ
มันจะเอาเงินอันนั้นไปซื้อ
เออ
พอมันโดนโกงปุ๊บใช้คำว่าโกงได้ไหม
ไม่รู้อะก็
เขาเรียกว่าโกงว่างี้กูบอย
อย่าใช้คำว่าโกงเลยเขาเรียกว่าพลาดแล้วกัน
ใช้คำว่า พลาดแล้วกัน
พลาดอ่ะ
เออ
อ่ะ
พอทุกอย่างมันพลาด
เออเออ
พอทุกอย่างที่มันให้เขาไปทั้งชีวิตอ่ะ
อืม
พอทุกอย่างมันพลาดอ่ะมันไม่มีเงิน
อืม อืม
ไอ้เหี้ยแล้วรายได้ไม่มีทุกวันนี้รายได้เดียวของมันคือ YouTube
ทุกคน
โอ้
มึงบอก FC หน่อยรายได้เดียวของมึงคือ YouTube ตอนนี้
เออ
ใช่ถูกต้อง
โหตายแล้ว
จริงๆนะ
จริงๆไม่ได้โกหกเลย
รายได้เดียวคือ YouTube ได้ เดือนละ 6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท
มันขายรถมาแล้วได้มาเท่าไหร่700,000 กว่าบาท
70 กว่าบาท
700,000 กว่าบาทแล้วมันมีเงินทั้งตัวอีก
ไม่คุณตอนที่ผมไปจะขายผมซ่อมไป2-3 แสนนะ
โอ้โห
ลูกพี่
อืม
แล้วมันไม่มีรถใช้
อืม
ไอ้พูดตรงๆเลยเอาซื้อรถลูกพี่ได้ไหม
อืม อ๋อที่มึงกำลังบดมานี่คือ ที่มึงกำลังมาบ่นมานี่คือมึงจะ
ก็คือที่โกวนอยู่3
มึง
รอบเนี่ย
ก็นี่แหละ
คือให้
เดี๋ยวส่วนต่างผมบอกให้
นี่มึงกำลังป้ายยากูใช่ไหม
ไม่ได้ป้ายยาเพราะว่า
ให้กูวนสองสามรอบเนี่ยมึงเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนมาความน่าสงสารมัน
ไม่เพราะมันไม่มีรถใช้ไม่มีรถใช้แล้วก็
ไม่แต่ที่เล่าคือเรื่องจริงนะ
เราครอบครัวเดียวกัน
มึงก็ไปเรียกแก๊ปใช้ดิเหี้ย
ไอ้บอยทีมึงจะเอาซีรีส์7กูซื้อให้มึงด้วย
ใช่มึงขับเองไอ้นี่มึงจะเอารถเมียกู
ใครขับคุณขับอยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์
คุณขับอยู่เนี่ย
เฮ้ยชีวิตกูนี่นะเฮ้ยไอ้
ตอนนี้มันมีเงินอยู่นิดนึงอะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวดูนิดมึงเนี่ยกูว่าจะนิดเดียวจริงนะ
เอามันผ่อนไปทำช่องยูทูบผ่อนให้
700,000นะ
ทำทุกอย่างผ่อนเดือนละ 6,000 อ่ะ
ไอ้เมาไอ้เหี้ยมึงจะใช้รถอะไรเลยนิกกี้เหี้ยรถกูจะกูไม่มีรถใช้อยู่
อะ อ้าวมึงไม่รู้จักไอ้นี่เหรอวะบอยแกร็บอะไรอย่างเงี้ย
มีรถกอง มึงควรจะบอกน้องมึงมากกว่ามึงควรจะถามน้องมึงมากกว่า
สารมันสงสารมันหลานคุณไอ้เมามันคือหลานคุณนั่นแหละ
เออ เออ
หลานคุณไอ้เมาอ่ะ
ใช่ใช่อืม
ไอสัตว์เอ้ยชีวิตกูนี่นะ
หลานคุณนะ
โอ้ย
เรื่องปะไอ้เหี้ย
นะ
ฮะ
ก็ตกลงกันแล้วไงว่าไปถ่ายเชียงใหม่ on พร้อมกันไง
แล้วไง
ไม่ใช
แล้วมึงเป็นอะไร
ต่อ
่
มึง on ก่อนตลอดทุกทริป
ผม
มึง on ก่อนกูตลอดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผม
นิกกี้มันหลานมึง
ไม่ผม
หลานกูอะ
ว่า
ฮะ
เห็น
ก็กูบอกแล้วว่า on พร้อมกันไงไอ้เหี้ยมึงก็เอาไป
ไม่
on ก่อนตลอด
ไม่ผม
มึงเอาไงอะเมา
ว่าเห็นคลิปคุณไปแจกน้องแล้วผมไม่ได้ดูคลิปนั้น
ก็กูบอกแล้วว่าไอ้เหี้ย
แล้วไปถ่ายที่
on พร้อมกันไง
เชียงใหม่แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าอ๋อคลิปนั้นมันจะต้องมีที่คุณไปหาพ่อแน่เลยเพราะไปถ่ายที่เชียงใหม่
อ๋อมึงแค่ดูหน้าปกว่าไปเชียงใหม่แล้วมึงไม่ดูเนื้อหา
ครับ
เออ
ใช่ครับ
มึงก็ on เลย
เออ
ครับ
เออ
ฮะ
ครับผม
เออเออ
เหี้ยนี่
เออ
คลิปนั้นก็เลยได้มา
เหี้ยอย่างเดียว
6,000 กว่าบาทครับขอบคุณครับ
โอ้ ตายแล้ว
เดี๋ยวนะมึงทำช่องมาไอ้ที่คลิปเดียวเนี่ยคือ
6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท
คลิปนี้ก็นะครับ FC ครับก็มารีวิวรถให้ดูแล้วก็ไอ้พวกรถตู้พอสอะไรเงี้ยผมก็พูดเล่นนะแต่ว่าถ้าจะเอาจริงก็ลองทักมา
ใช่ อ่า
ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับช่วยผมหน่อยนะครับเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะ FC ขาหื่นนะ
ครับ
ครับ
อยากให้ผมเอารถคันนี้ไปทำอะไรนะครับหรือว่าให้โต้งขับคอนเทนต์โต้งหรือว่า
เออ
รถมหาปลัยหรือว่าหรือ
เฮ้ยกูชอบรถมหาลัย
รถมหาปลัยเลย
ได้
นะ
รถมหาปลัยเออ
รถมหาปลัยนะ ถ้าใครอยากให้ทำรถมหาปลัยนะครับก็
อ่า
คอมเมนต์มาคันนี้เพราะว่าเดี๋ยวรอ
ชื่อเหี้ย
โควิดซาซาก่อนเดี๋ยวผมคิดแล้วว่าผมจะเป็นโปรดิวเซอร์เองเลย
ครับ
นะแล้วก็ให้พี่ป๋องพี่แจ็คเล็ก
อืม
มาถ่ายนะ
เออดีดี
ช่วยคิดหน่อยนะครับ FC ครับคือหลักๆแล้วจริงๆแล้วก็ซื้อมาถ่าย YouTube อ่ะ
ใช่
อยากเปลี่ยนคอนเทนต์อยากเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆ
แค่นั้นเองเออ
นะ
อืมไป
โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์ด้วยนะครับSubscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับหรือว่า
ครับ
แล้วไปดูด้วยนะว่าโกบอยจะให้รถไอ้เมาส์เปล่า
คอมเมนต์มาเยอะ หรือว่าอยากให้เมาส์ได้รถใหม่ก็คอมเมนต์มาเยอะ
ถ้าอยากให้ผมได้รถโกบอยนะครับช่วยเชียร์หน่อยนะครับทุกคนครับช่วยเชียร์หน่อยนะครับ
โอเคคัดไป สงสารมันสงสารมันนะ
สงสารเหี้ยอะไรแล้วมึงสงสารกูก่อนที่กูอยู่กับมึงมา
ให้มัน ไอ้เหี้ยมึงรวยบอย